เศรษฐกิจจังหวัดพังงาเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ในภาพรวมขยายตัวร้อยละ 5.3 จากการขยายตัวของเศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต เป็นสำคัญ ในขณะที่เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย หดตัว ภาคบริการยังคงขยายตัวต่อเนื่องจากจำนวนผู้เยี่ยมเยือนภาษีบำรุงท้องถิ่นจากโรงแรมและภาษีมูลค่าเพิ่มประเภทโรงแรมและภัตตาคารปรับเพิ่มขึ้น ได้รับแรงส่งจากการเดินทางในช่วงเทศกาลตรุษจีน อีกทั้งจังหวัดพังงาเป็นหนึ่งในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันที่มีจำนวนผู้เยี่ยมเยือนเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดพังงาเป็นอันดับ 3 รองจากจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดกระบี่ ผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวจากปริมาณยางพาราที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากเกษตรกรเร่งกรีดยางพาราเพื่อจำหน่ายในช่วงที่ราคายางปรับตัวสูงขึ้นในรอบหลายปี ประกอบกับเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากราคาสินค้าเกษตรในภาพรวมที่ปรับเพิ่มขึ้น ทั้งราคายางพาราและผลปาล์มน้ำมันดิบซึ่งหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้กำหนดมาตรการให้ผู้ประกอบการลานเทปฏิบัติตามมาตรการรับซื้อผลปาล์มน้ำมันเพื่อกำกับดูแลการซื้อขายผลปาล์มน้ำมันให้มีคุณภาพและเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย ภาคอุตสาหกรรมยังคงทรงตัว ผลจากปัจจัยภายนอกเช่นอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อและยังคงถูกกดดันจากอุปสงค์โลกของประเทศคู่ค้า อีกทั้งผลกระทบจากกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการจัดตั้งโรงงานซึ่งในเดือนนี้มีโรงงานหยุดประกอบกิจการชั่วคราวจำนวน 3 โรงงาน การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวสะท้อนได้จาก ยอดภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ จำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และภาษีจากฐานบริโภคปรับเพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งได้รับผลดีจากมาตรการภาครัฐทั้งการอุดหนุนราคาพลังงานเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างเร่งด่วนมาตรการลดหย่อนภาษีอีกทั้งการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีนและวันแห่งความรัก การลงทุนภาคเอกชนหดตัวสะท้อนได้จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่และปริมาณสินเชื่อเพื่อการลงทุนปรับลดลงส่งผลให้ภาคเอกชนชะลอการลงทุนโดยเฉพาะจำนวนนิติบุคคลจดทะเบียนและทุนจดทะเบียนใหม่ปรับลดลง การเบิกจ่ายภาครัฐหดตัว รายจ่ายประจำและรายจ่ายลงทุนจากงบประมาณมีการเบิกจ่ายลดลง อย่างไรก็ตามมีการเบิกจ่ายได้เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าจากมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐเป็นประจำทุกเดือน ด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดพังงาปรับลดลงร้อยละ -1.7 ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดโดยปรับลดลงจากราคาสินค้ากลุ่มเนื้อสัตว์เป็ดไก่และสัตว์น้ำ เครื่องประกอบอาหารเคหสถานพาหนะการขนส่งและการสื่อสารรวมถึงราคาสินค้าในกลุ่มพลังงานและอาหารสด การจ้างงานมีทิศทางฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจของจังหวัด คาดว่ามีจำนวนผู้มีงานทำ 125,779 ราย โดยผู้มีงานทำส่วนใหญ่ทำงานในภาคบริการ 3 อันดับแรกได้แก่การขายส่งขายปลีกกิจกรรมโรงแรมและอาหารและการบริหารราชการ สำหรับแรงงานกลุ่มจบใหม่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอิสระ ภาคการคลังจังหวัดพังงามีดุลเงินงบประมาณขาดดุลลบ 30.1 ล้านบาท เนื่องจากมีรายจ่ายรวมเป็นเงิน 166.1 ล้านบาท ในขณะที่หน่วยงานภาครัฐจัดเก็บรายได้ รวมเป็นเงิน 136.0 ล้านบาท สอดคล้องกับนโยบายการคลังแบบขาดดุลสะท้อนบทบาทในการขับเคลื่อนพยุงเศรษฐกิจจากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณหน่วยงานเจ้าของข้อมูลเครื่องชี้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่สนับสนุนข้อมูลเป็นประจำทุกเดือน ท่านสามารถติดตามรายงานฉบับเต็มและข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจจังหวัดได้ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางที่ปรากฏค่ะ